สวัสดีครับ ผมสรยุทธ์อังคณานุกิจ วิทยากรสอนสนุก เป็น LINE Certified Coach ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้แหละครับ วันนี้ผมมีทริปดีๆสำหรับคนที่ใช้ Line Official Account มาแชร์ให้ฟังกันครับ จำลูกค้าของคุณได้อย่างแม่นยำต้องนี่เลยใช้ Chat Tag คู่กับโน้ตครับ Chat Tag จะช่วยแบ่งกลุ่มลูกค้าให้อยู่ได้ในหลายหมวดหมู่ตามต้องการยกตัวอย่างเช่น ถ้าลูกค้าของเรานะครับ เราทำธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้า ความสวยความงามแฟชั่น เราสามารถจะแบ่ง Chat Tag ให้กับลูกค้าสำหรับไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L หรือแม้แต่ plus size เราก็แบ่งกลุ่มได้หมด เมื่อเราแบ่งกลุ่มเราก็จะสื่อสารกับลูกค้าได้ตรงกลุ่มตามที่เราต้องการใช่ไหมครับ นอกจากนั้นครับ เรายังมีโน้ตครับที่สามารถเก็บรายละเอียดของลูกค้าแต่ละคนได้แบบละเอียดยิบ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 เลยนะครับ เช่น ที่อยู่ความชอบลูกค้าคนนี้ชอบอะไรไม่ชอบอะไรชอบสีนั้นชอบสีนี้ สิ่งเหล่านี้จะช่วยเราได้เมื่อ Chat Tag กับโน้ตเรามารวมพลังกัน จะทำให้ทีมแอดมินของ Line Official ของเรานะครับ คุยกับลูกค้าได้อย่างรู้อกรู้ใจเข้าใจกันลื่นไหลไหลลื่น เหมือนรู้จักกันเป็นอย่างดีเลย เพราะฉะนั้นครับลูกค้าจะไม่มีวันที่จะหน้างอรอนานอีกต่อไป เพราะจะมีแต่ง่าไม่งอรอไม้หันอากาศกอไก่ให้กับเราเท่านั้นจ้าสำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถดูได้ที่ tv dot line dot me slash line for business หรือจะปรึกษากับผมก็ได้นะ ยินดีเลยครับ เพียงแค่แอดไลน์มาที่ ไอ ดี นะครับ at sign สอสนุก แล้วพบกันครับ ขอบคุณครับ